นั่นคือตกมันปะ
ใช่ครับน้ำตกมัน
คราวที่แล้วมาได้ช้างอ๋อได้ที่ได้เข้าลานกลางเต็นท์
เห็นไหมตรงตรงหว่างขาหลังดำๆคือน้ำมัน
อันนั้นคือน้ำมัน
น้ำมันจะตกที่ท้อง แล้วก็ต้องงูตรง แต่น้ำมันที่ตกเยอะเยอะสุดที่มีได้กลิ่นคือตรงท้อง เฮ้ยมันจะขึ้นขี่หรือเปล่าเฮ้ยไม่เอานะ
เอ้ย
จริงนะเนี่ย
Oh, that's locked where the place is.
Battery exhausted.
Oh, I'm so sorry. <laughs> ดูของตัวเองก่อนว่ายังรอด
ออกไปนี่ โผล่ขึ้นมาอีกโผล่หลังพุ่มขวามือกลับมาแล้วนะ กลับมาแล้ว ทีนี้กินโป่งนะ เอาขาเตะเขี่ยเขี่ยดู แต่ เอางวงดูด มันก็พ่นฝุ่นป่ะเนี่ย พ่นฝุ่นแน่เลย
ที่อยู่นี่
ตัวเมีย ไกลเท่าไหร่เนี่ยขุดขุดขุด ไม่ลอง นี่เรา